สกปรกครับ ไป ไปดูไปดูไปดูคุณปู่อยู่ไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบด้วยนะครับกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบด้วยนะครับกวิน
กราบ
กราบยังไง
กราบพระกราบพระยังไง
กราบยังไงครับ
กราบพระยังไง
กราบยังไง
นะโมตัสสะกราบพระยังไง
กราบ
กราบพระกราบด้วย
กราบนะ
กราบ
กราบยังไง
อย่างนี้กราบอย่างนี้
กราบ ครับ เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ